วิธีการสั่งซื้อ Invoice โดยการจ่ายด้วย SCB นะครับ เริ่มต้นจากการเลือกเมนู สามขีดด้านบนซ้าย กดเลือกเมนู Invoice เลือกซื้อ Invoice นะครับ จากนั้นให้เลือกแพ็กเกจว่าต้องการแพ็กเกจแบบไหนนะครับ นี่จะทำให้เป็นตัวอย่างว่าสมมุติเราเลือกแพ็กเกจ เอ็กซ์ แอล นะ จากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นไปแล้วก็ช่องทางชำระให้เลือก SCB จากนั้นใส่รหัสผ่าน และทำการยืนยันการสั่งซื้อ เมื่อยืนยันการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าทำรายการสำเร็จนะครับ เราเลื่อนลงมาดูด้านล่าง เราจะเห็นใบสั่งซื้อ ที่มี reference หนึ่ง ก็คือ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าแปดสอง ก็คือรหัสสมาชิก แล้วก็ reference สอง ก็คือหมายเลขใบสั่งซื้อก็คือ สี่เจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทนะครับ เอา reference หนึ่ง reference สอง และจำนวนเงินนี้ไปชำระนะฮะที่แอปพลิเคชัน SCB นะฮะเราก็เลือกทำธุรกรรม เลือกจ่ายบิลนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หมายเลขพินของเรานะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวเลขนะครับรหัสบัญชีของ Top Up Tourist ก็คือ สองแปดแปดสอง กดค้นหาปุ๊บก็จะเห็นบัญชีของ Top Up Tourist ขึ้นมา แล้วก็เลือก Top Up Tourist นะครับ เราก็จะสามารถจะใส่ reference หนึ่ง ก็คือรหัสเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ reference สอง ก็คือหมายเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับ reference สอง นะครับ สมมติว่า reference สอง คืออันนี้ดูก่อนนะฮะ reference สอง คืออะไร reference สอง คือ สี่เจ็ดศูนย์สี่ สี่เจ็ดศูนย์สี่นะครับ จำนวนเงินก็คือหนึ่งหกศูนย์แปดสามซึ่งตรงนี้นะครับคุณก็จะต้องมีเงินอยู่ในบัญชีด้วยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีเงินบัญชีมันก็ไม่สามารถตัดเงินบัญชีคุณได้คุณก็ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีไทยพาณิชย์ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทนั่นเองนะครับถ้าคุณมีเงินบัญชีปุ๊บนะครับนะคุณก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูล นะถ้าไม่มีเงินมันจะเขียนว่าจำนวนเงินบัญชีไม่เพียงพอ นะครับให้กรุณาไปเลือกบัญชีอื่นนะครับแต่ถ้ามีเงิน ก็จะตัดเงินในบัญชีของคุณท่านเองนะครับและเมื่อคุณชำระเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะฮะคุณก็สามารถที่จะ เข้าไปดู นะฮะที่ ประวัติการซื้อ ครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เรา กดซื้อ invoice นะครับ นะฮะจะมีเลขที่ invoice และรหัสรหัสผ่าน invoice ซึ่งยังไม่โชว์ตัวเลขนะฮะ ซึ่งเมื่อเราสถานะจะขึ้นคำว่ารอชำระเงินเมื่อเราชำระเงินที่ไทยพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว นะครับ เลขที่ invoice กับรหัสผ่าน invoice ก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วตรงรอชำระเงินตรงนี้ก็จะขึ้นว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเองครับก็สามารถจะนำ invoice นี้ไป สมัครได้เลยนะครับ สวัสดีครับ